สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับเซียนสุภาษะมากับเว็บพีลาที่ดีที่สุดในตอนนี้มีครบทุกวงจรต้องฟาฟาแปนาหาเบดผมก็ได้ศึกษาข่าวพ่เอจมานานแล้วนะครับเอจบาคาร่าเมื่อวานผมเล่นไปผมก็สมอตัวนะครับมเมื่อคืนผมก็ได้ศึกษาวันนี้ผมจะพาบวกให้ดูนะครับย้ําผมเล่นสามไม้กดเหเล็กของผมพวกคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่พวกมันเป็นเหินของพวกคุณนะครับาไปดูกันเลยนะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับบาคาร่ามันได้ได้เร็วเสียเร็วนะครับต้องใจเย็นๆกับมันนะครับตาหัวร้อนเอาพื้นไปเขาแล้วก็กลับเจียบบมค้อแรกของผมคือสามไม้หยุดแพ้ชนะคือหยุดพุ่งนี้มีอีกมันเลื่นมีอีกมีอีกมากมายแล้วมันหลุดแป๊บนะครับใจย เข้ามาถึงแล้วก็ดูค้าวผ่เหมือนเดิมนะครับดูห้องห้องไหนที่ไพ่ออกไปเยอะแล้วก็เข้าไป Welcome to Baccarat You are on seat number 6 no more bets, please. ขอไปครับผมโอไปเสียงแป๊บตัวคุณต้องใจเย็นๆนะครับใจร้อนกับมันไม่ได้นะครับลาถ้าบวกคุณรู้กดมองมันนะ ผมว่าดึงเงินมาดึงเงินเว็บไม่ยากครับ You are on seat <c oughs> number six. Uh, no more bets please. ดูข่าวไพ่ครับมันออกมันออกเพย์ยืนะครับเพย์ยืติดติดเพย์ยืมาเสมอแล้วก็มาเพย์ยืครับผมเส้นสามไม้นะครับ

no more, bets, no more bets, please. Player draw card. Banker draw card. Banker have zero. Player have five. Player win. Place your bet, please. Good luck. Bet successful. No more bets, please. Banker have nine. Player have nine. Time. Place your bet, please. Good luck. That's successful.

แลโกนีไมกำไม้ place your bet please good luck bet successful เย็นๆนคเย็เลคือตั้งไว้คือคนคุเก่งเขาเล่นเน่คือหกไม้เขาก็เลือนครับ No more bets, please. <laughs> banker have eight. <laughs> Player have three. Banker and banker pair win. Place your bet, please. Good luck. <laughs> หากเพื่อนๆสนใจอยากสนุกอย่างมันเหมือนผมกับเว็บเดียวข้อ,องจอต้องฟา่าไาาาปได้เท่านั้นหากเพื่อนสนใจแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอหรือคลิกลิงก์ใต้ภาพก็ได้ฝากติดตามฝากกดฝากกดติดฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับ